สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้ก็ จัดรถนะคะรอๆเลย ส่งมอบให้กับลูกค้าอำเภอชื่นชมนะคะ จังหวัดมหาสารคามค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ไปยัง FC อย่างสูงเลยค่ะ ที่ให้ความเชื่อใจไว้วางใจออกรถกับทางอู่ร้านกำนันสุดของเราไปไว้ใช้งานนะคะ วันนี้ก็เลิกดีเนาะวันที่ 7 เมษายนนะคะ ก็เรียกได้ว่า FC หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่มาจองรถไว้เนาะก็ช่วงนี้ก็เร่งออกก่อนสงกรานต์นะคะ กันแบบหลายคันเลยค่ะ ก็ รอติดตามได้นะคะ พรุ่งนี้ก็มีออกอีก 2 คันนะคะ เป็นคู่แฝดเนาะ FC จากอุบลนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณด้วยค่ะ ก็ลูกค้ารับรถไปแล้วนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆ ธุรกิจกิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ขับขี่แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ คันนี้ก็เป็น ฮีโน่เมก้า JO7E หัวแคปนะคะ ลูกค้า FD นะคะ ชุดแต่งเนาะก็ เรียกได้ว่าเบาๆแต่สวยนะคะ ดูแล้วมีเสน่ห์มากค่ะ ก็ถือว่าไม่เยอะนะคะนี่เลยค่ะ ราวไฟนะคะ หลังคาเนาะตัว U 1ชั้นนะคะ ชุดขากระจกค่ะ จอจานคันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปค่ะของรุ่นเนาะนี่ค่ะจะสังเกตได้เลย ขากระจกนะคะ จะอยู่ตรง ฝั่งประตูของคนขับนะคะ หรือว่าด้านขวาของรถนะคะ แต่ตัวนี้ลูกค้าอยากได้เป็นขาจอจานเนาะเราก็เปลี่ยนให้ได้นะคะ ภายในก็จะเป็นสีดำนะคะตัวโค้ดคาซีก็เป็น FD9 ค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวท็อปเลยนะคะ ตัวใหม่เลย สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูเนาะด้านในนะคะ ก็มาชมด้านนอกกันก่อนค่ะ ชุดแต่งก็อย่างอื่นนะคะ ก็จะมีแก้มเลดกันชนเลดบังตอประตูตัวนี้ก็คือ โปรโมชั่นของอู่นะคะ ที่ต้องให้ลูกค้าอยู่แล้วเนาะแล้วก็ลูกค้าเพิ่มนะคะ นี่เลยค่ะ ครอบแคปเป็นเลดนะคะ ตัวต่อบังตอหรือว่าใช้ล่างแคปเลดเนาะเราใส่ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะแล้วก็บันไดข้างแคปค่ะ กระทะชุบโครเมียมนะคะ ทอแฝดอันนี้ก็คือลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะ ในราคาคือพร้อมจบเลย แต่ถ้าลูกค้าแบบอยากเพิ่มตัวไหนเพิ่มเติมขึ้นมาก็แจ้งได้นะคะ เราก็บวกเพิ่มเนาะไปตามบิลนะคะ ตามที่แม่ค้าแจ้งเลยว่าไม่ได้คิดอะไรกับลูกค้าเลยนะคะ ก็เอาราคาแบบ กันเองให้ลูกค้านะคะ คันนี้ก็สีเขียวมะนาว เป็นสียอดฮิตเลยค่ะ ในแบบ บรรดาเรียกได้ว่าเกือบทุกรุ่นเลยนะคะ ที่ ลูกค้ามาออกรถไปเนาะสีเขียวมะนาวแล้วก็สีน้ำเงินแก้วนะคะแล้วก็สีขาวมุกเนาะมุกม่วงนะคะ สามสีนี่คือได้รับความนิยมมากเลยเพราะว่าสีจริงนะคะสวยมากแล้วก็ เล่นแสงนะคะเล่นแสงกับแบบ ตอนกลางคืนหรืออะไรงี้เนาะแล้วก็ถ้าเจอแดดสีก็จะแบบ ไล่โทนเรียกได้ว่าสวยมากเลยนะคะเป็นสียอดฮิตนะคะสามสีนี้ขายดีที่สุดเลย อันนี้ก็วัยรุ่นนิดนึงนะคะ ก็จะแบบออกแนวจับๆนิดนึงค่ะตัวนี้สติกเกอร์แคทนะคะFC เอามาให้ทางอู่ติดให้นะคะ ยางเป็นยางใหม่ทั้ง6เส้นนะคะ นี่เลยค่ะลูกค้าอยากได้เป็นยางเรเดียนก็ต้องสั่งนะคะก็คือราคาพร้อมจบเลย อันนี้ก็กระทะมีคิ้วนะคะ
เจอไปแล้วรอบนึง ลงเลยขาวลงเลย
โฉมหน้าเครื่องยนต์ค่ะ
อืม
JO7E 5 สูบนะคะ210แรงม้าค่ะคอมมันเร็วนะคะลูกค้า ช่วงล่างนะคะชุดกระบอกดำเนาะตัวนี้4ตันใหญ่นะคะ การเดินท่อก็แฝด3ค่ะ ช่วงล่างนะคะลูกค้าแบนตัดรองคัสซีเราใช้ตัวหนานะคะ การเคลื่อนใส่ให้ไปนะคะเรียบร้อยเลยทุกคันตัวนี้สำคัญเหมือนกันนะคะ คัสซีนอกค่ะ เงาวิ่งเลยสวยมากค่ะลูกค้าดูได้นะคะ แหนบเสริมให้ไปพร้อมบรรทุกได้เลยอัดจระบีให้ทุกจุดนะคะ เรียกได้ว่าลูกค้ารับรถไปแล้วพร้อมไปโรงงานได้เลยหูช้างคู่ค่ะ ตัวพื้นกระบะนะคะเราใช้4มิลค่ะ เป็นอีกรุ่นนะคะที่ขายดีมากเลยเนาะ 7E นะคะ ยอดฮิตมากเลยมากี่คันก็ไม่พอขายนะคะ ชุดแต่งก็ประมาณนี้นะคะกำลังสวยเนาะถือว่าไม่เยอะไปค่ะสำหรับลูกค้าที่ชอบสไตล์นี้นะคะเบาๆแต่ดูแบบสวยงามสะดุดตานะคะก็สามารถสั่งได้ค่ะ หลังดำเนาะก็จะเป็น ฮักนะคะยักษ์เขียวเต็มหน้าเลยโหดนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เอาใจวัยรุ่นเนาะสายโหดนะคะ หรือลูกค้ามีตัวอย่าง ก็ สามารถ แจ้งช่างได้นะคะให้ช่าง ทำตามได้เลยนะคะ อันนี้สเปคเนาะก็เป็นสเปคอู่นะคะความยาวกระบะ3.60 เมตรนะคะรวมท้ายค่ะ ก็ไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาวค่ะสเปคยอดฮิตเลย หรือลูกค้าอยากได้3 เมตร 8 4 เมตรสามารถสั่งได้นะคะ ลายค่ะก็จะเป็นลายเพชรนะคะหยดน้ำด้านข้างเนาะไล่โทนสีนะคะ เน้นที่สีแดงสีน้ำเงินชมพูเขียว ก็สีสันฉูดฉาดสวยงามสะดุดตาของเรารับประกันได้เลยนะคะคุณภาพงานสี ของเรานี่คือแบบใช้สีรูดไซส์อย่างดีค่ะ ส่งตรงมาจากโรงงานนะคะ ไม่มีการผสมเองนะคะลูกค้าคุณภาพแน่นอนเรารับประกันได้เลยค่ะ ไม่มีซีดมีจางแน่นอน
เตรียมเชือกเลย
ฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นลายสเต็ปอู่ทั่วไปเนาะตรงกลางก็จะเป็นลายเพชรนะคะ กันฝุ่นด้านหลัง ก็จะใส่ยื่นออกมานิดนึงนะคะหน้ากลาง ออกกลางหลังเนาะตัวนี้ไม่มีผ้าใบหน้านะคะเท่ากันค่ะ กำลังสวยเนาะ ไม่แบบออกใหญ่เทอะทะไป ตะขอนะคะ ตะขอหลังก็มีให้ค่ะ ชุดไฟ LED ทั้งคันนะคะเป็นแป้นเลดเนาะ การเก็บงานเก็บรายละเอียดค่ะลูกค้าดูได้เลย เสา เชื่อมนะคะ ซับในซับนอกให้เลย แข็งแรงตัวนี้ก็2ชั้นนะคะ เราเน้นให้เลยค่ะลูกค้าบานพับตัวใหญ่2ชั้นเลยค่ะตัวพีล็อกท้าย2ชั้นนะคะดามฝาท้ายแบนตัดตัวหนา
เดี๋ยวมาตา
มาชมฝั่งนี้ค่ะ ถังน้ำมันนะคะ150ลิตรค่ะ กรองดักน้ำติดตั้งให้ไปเลยนะคะถ้าเป็นคอมมันเร็วเนาะแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง2ลูกนะคะ ตัวนี้ก็ทำโซ่เกาะ ดึงนะคะไม่ให้แบบเวลาลูกค้าเทดินเผื่อไปเหยียบกองดินเหยียบอะไรนะคะจะขาดง่ายเนาะก็จะมีโซ่นะคะยึดขึ้น สวยงามมากค่ะ หน้าดำก็จะเป็นธงชาติไทยนะคะสะบัดแล้วก็พื้นหลังจะเป็นสีเหลืองนะคะตัวนี้ก็สวยงามไปอีกแบบเนาะอย่างที่แม่ค้าบอกเลยนะคะว่ารถ1คันที่ลูกค้าสั่งจองลูกค้าสามารถสั่งได้เลยนะคะ ชอบสีไหนอะไรยังไงลวดลายหรือมีแบบมีตัวอย่างมาจัดให้ได้เลยนะคะ ยกเว้นสีเอฟเฟกต์สี ตามที่แม่ค้าบอกเลยนะคะตัวนี้ก็มีข้อขนข้าวด้วยเนาะลูกค้าเพิ่มนะคะ เราก็คิดราคาตามบิลเลยเพราะว่าช่วงนี้เหล็กแพงมากเลยนะคะ นี่ค่ะภายใน สีดำนะคะ คอนโซลตัวพื้นนะคะ เป็นพรมเนาะตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะแผงประตู เป็นดำ ดำหมดเลยนะคะ ชุดเบาะก็ VIP ได้สีแดง เบาะแคปนะคะ ขึ้นรูปให้ใหม่เลย ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเวลาลูกค้านอนเนาะ ก็ ไม่หักนะคะ เพราะว่า ร้านเบาะเขาจะตี แผ่นกระดานนะคะรองด้านล่างเนาะแล้วก็มีโฟมค่ะ ถ้าเป็นแบบ ตัวเดิมแล้วเราแค่หุ้มใหม่นะคะ อันนี้คือโฟมนะคะ บางนิดเดียวเอง แต่นี่คือเราขึ้นรูปให้ใหม่เลยนะคะ เบาะแคปเนาะผ้าม่านมีมาก็ซักนะคะ ใส่ให้เหมือนเดิมเนาะบางคันก็คือคราบมาหนักเนาะอย่างคันนี้นะคะ ก็ซักไม่ออกเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่เราก็ใส่ให้ไปเหมือนเดิม ชุดเบาะนะคะ VIP ได้สีแดงเต็มเบาะก็เข้ากับเซตภายในปลอกหุ้มพวงมาลัยสีแดงที่พักเท้า เข้ากันเลยนะคะ ทั้งเซตเลยสวยงามมากค่ะ ตัวนี้ก็เป็นน็อตนะคะ น็อตข้อขนข้าวค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ลงแว็กให้เรียบร้อยค่ะ หลังคาซักทำความสะอาดให้นะคะ แตกต่างมากเลยกับวันที่มาจองเนาะ สะอาดนะคะ สวยงามเลย แคปนะคะ แคปเลด ส่องกระจกได้เลยนะคะ เงามากสวยมากเลยค่ะลูกค้า ตัวนี้แผ่นสามเหลี่ยมนะคะ ใช้ล่างเนาะติดมากับรถนะคะ ก็ทำสีให้นะคะ เบอร์โทรอู่ค่ะ 086-329-7855 ค่ะ อีกหนึ่งเบอร์ 098-162-8084 นะคะ ท่านใดที่สนใจเนาะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเรื่องรุ่นรถราคา หรือ อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือจะซื้อผ่านธกส.เนาะได้หมดเลยนะคะ ของเรามีบริการให้ครบวงจรเลย สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ วันนี้เนาะก็มี 7E นะคะ มาลงตอนเดียวสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะรีวิวให้ได้ชมกันเนาะ เผื่อ FC ท่านใด ที่มองหาอยู่ ก็ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็ราคานะคะจบไปนะคะ เบ็ดเสร็จนะคะลูกค้า เบ็ดเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานได้เลย ก็อยู่ที่930,000 บาทถ้วนนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ ก็ถือว่าราคาไม่แรงนะคะ กับ ตัวท็อปเนาะที่เราได้ไปนะคะ ตัวใหม่เลยแล้วก็สภาพก็คือใช้งานพร้อมทะเบียนทุกอย่างนะคะ ลูกค้าการดูแลหลังการขายของเราก็ รับประกันนะคะ เครื่องเกียร์เนาะอันเกิดจากการใช้งานนะคะ เป็นระยะเวลา 3 เดือนค่ะ ก็ลูกค้าสบายใจได้เลย ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ เรื่องการดูแลหลังการขายของเราชัดเจนนะคะไปโอนรถไม่ได้ซื้อรถกลับคืนราคาเดิมทำทะเบียนให้ไม่ได้ซื้อรถกลับคืนราคาเดิมเช่นกันค่ะ ไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะ เรื่องทะเบียนเล่มนะคะ ของเราชัดเจนกับลูกค้านะคะ ทุกเคสเลย สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องค่ะ คันนี้ลั่นๆเลยนะคะ เอาเฟสเอาเก้าอี้มาเซ็ตไอ้นี่ก่อน ขอบประตูทางเพิ่ง เอาเก้าอี้มาเซ็ตนะ
เอาบ่เนี่ย
อันนี้ก็คือ remap กล่องนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ ลูกค้าอยากได้แบบ ดังเสียงเทอร์โบก็สั่งได้นะคะนี่เราก็จัดให้ลูกค้าเลย สวยงามมากนะคะ ลูกค้า รับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ก็ขอบคุณ FC นะคะ จากอำเภอชื่นชมค่ะ จังหวัดมหาสารคามเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ให้ความเชื่อใจไว้วางใจโอ้รถกับทางอู่ร้านกำนันสุดของเราไปไว้ใช้งานนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ ติดตามผลงานอู่ร้านกำนันสุดตลอดมานะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ พรุ่งนี้ออกอีก2คันค่ะ สวัสดีค่ะ